สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
มาร่วมแห่ผ้าหลวงพ่อโต
นี่วันนี้ อยู่กับรายการกินตามงานอีกแล้วนะครับทุกคน
มาร่วมส่งน้ำพระร้อยที่วัดไชโยวันที่สิบเจ็ดเมษายน
เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่วัดอะไรนะ
วัดไชโยค่ะ
วัดไชโยครับผมวรวิหารนะฮะ
ซึ่งวันที่สิบเจ็ดเมษายนนั้นเป็นวันคล้าย
อ่าวัดไชโยที่อ่างทองเนาะ ที่อ่างทองที่อ่างทองนะครับผม ก็วันนี้คนเยอะนะ แต่วันนี้แม่ไม่ได้มาด้วยนะทุกคน เพราะว่าคุณแม่
ที่วัด
ยังยังยังอาการไม่ค่อยดีขึ้น เพราะว่าท้องเสีย
น้ำพระ
ก็เลยมากับน้องเพียสองคน ไง หน้าออกจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสงไฟไม่ค่อยมี ไปดูว่ามีอะไรกินนะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้อ่า กำลังเดินนะฮะเลี้ยวขวาไปนี่เลยเพียวเลี้ยวขวาไป จะไปไปร้านไหนก่อน ไปร้านนี้ก่อน ทางนี้ก่อนทางขวา
ไม่มีร้านกระเป๋า
นี่อันนี้จะเป็นลูกชิ้นนะฮะ ลูกชิ้นก็น่ากินนะ ปลาโกะปลาโกะลูกชิ้นปลาโกะ อันนี้ขนมถังแตกโอ้ยน่ากินจัง เห็นปะทุกคน ขนมถังแตกนะครับรถก็จะเยอะๆหน่อยนะ วัดนี้วัดดังอยู่แล้ว วัดไชโยวรวิหาร เดี๋ยวค่อยๆเดินหน่อย แหม เนี่ยใส่เสื้อใส่เสื้อแบบ อือหือโชว์เอวด้วยเป็นไง อือหือ หน้าตาแบบว่า ไม่น่าโชว์เอวเลยนะ ก็ร้านค้าเยอะแยะครับ อันนี้ร้านอะไรเอ่ยร้านข้าวหลาม น่ากินมากทุกคน ร้านข้าวหลามอันนั้นร้าน เออปลาหมึกย่างเป็นไง
ร้านปลาหมึกย่าง
ร้านปลาหมึกย่าง เอ้ยร้านปลาหมึกย่างน่ากินว่ะทุกคนเฮ้ยนี่แมลงทอดครับ ชอบปะ ผมโคตรชอบเลย โอเคครับผม แต่วันนี้เราจะกินอะไรดี แต่วันนี้อาจจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะครับทุกคน เพราะว่าท้องยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวก็มาเดินดูว่ามีอะไรกินบ้าง มาเป็นเพื่อนน้องเพียวครับผม อ่ามาเป็นเพื่อนน้องเพียวนะ
แต่งตัวมั่นใจมาก
โอเค นี่หุยอันนี้หอยหอย หอยทุกคน นี่เป็นไง มาเดินกับเพียว เดี๋ยวเดี๋ยวขอตังค์เพียวกินเพียว เอาตังค์มาปะ
นี่ค่ะ
อุ้ย มีตังค์ด้วย มีตังค์ด้วยระวังรถระวังรถ <laughs> เดี๋ยวรถชนหรอก มีตังค์ด้วยวะโอเคครับนี่ฮะ ก็จะเป็นเอ่อร้านค้าที่แบบ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวน่ากินเนาะ อ่าป้าแจ๊คก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อ่าป้าแจ๊คก๋วยเตี๋ยวนะ อุ้ยปลาหมึกอันนี้ก็น่ากินครับทุกคน อุ้ยปลาหมึกร้านนี้คือแบบน่าสดสดมากอ่ะ โอ้ยน่ากินเว้ย
อะไรน่ากินอ่ะ
ขนมขนมปลาหมึกปลาหมึก นี่นะครับ อุ้ยอันนี้ก็เอ่อน่ากินนะฮะ เป็นอีกหนึ่งร้าน ที่แบบว่า
ของหวาน
ร้านอะไรวะ
ไอศครีม
ร้านแบบร้านเอ่อไอติมเนาะ ร้านไอติม
ไอติมไม่อ้วนคุณ
โอเคครับผม จัดไปทุกคนเดินไปเรื่อยๆครับ เอาละ ชอบกินเอ่อเพียวชอบกินอะไรนะ
ทางหูลูก
ชอบกินอะไรนะ
ทางหูลูก ถังหูลูก
ห่างหูรู
ใช่
มันคืออะไรวะ มันคือ
มันเป็นแบบสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลอ่ะ
เออมันคือสตรอเบอรี่เครื่องเครื่องน้ำตาลนะครับผม
เนี่ยกรอบๆอ่ะ
กรอบๆอร่อย แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก็ถ้าเรียกเป็นไทยๆก็สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลอ่ะ
เออถ้าเรียกเป็นไทยๆอ่ะแล้วถ้าเรียกเป็นภาษาลาวอ่ะ
ถังหูลูก
<laughs> โอเคก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนเด็กเล่นนะฮะ ก็จะมีพวกสไลเดอร์อะไรอย่างนี้ โอเค ก็ได้แบบว่าเยอะแยะมากมายเดี๋ยวลองไปดูกัน เอาละครับผม เอาละครับผมตอนนี้ก็ มาทางหน้างานแล้วเพื่อไปงี้ดีกว่าโอ้ยมีหลายซอยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าซอยไหนดีนะ เข้าซอยทีๆเลยนะ <laughs> ซอยแล้วว่าซอยทีโอ้ยอันนี้ศูนย์ทูฮะ มาจัดกิจกรรมกัน
เครื่องพร้อมโปรรายเดือนนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่
นี่โอ้ยดูไฟไฟงานสวยมากเลยอะ
ก่อนได้นะคะใช้งานได้ทุกแอปนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
จัดไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซน
ไลน์เข้าได้หมดเลย
เอ่อเสื้อผ้านะฮะโบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มีเอ่อน้ำมะพร้าวปั่นด้วยนี่น้ำมะพร้าวปั่นค่อยๆเดินเดี๋ยว นี่น้ำมะพร้าวปั่นนะฮะ อันนี้ขนมเบื้องนะครับผมโอ้อันนี้ก็อร่อย ตามงานลิเกก็ตามมานะครับ อันนี้นะฮะก็จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายทอด
อุ้ยเป็นไฟยักษ์ เป็นไฟยักษ์
นี่ปลาหมึกพี่ก็ชอบกินนะครับปลาหมึกเอ่อปลาหมึกปิ้ง น่ากินนะครับผม มาดูนะฮะก็จะมีของ เรื่อยไปนะฮะอ่า
แบบ สร้อยประคำ
เอออันนี้ก็จะเป็นพวกอ่าพวก แหวนพวกสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ก็จะมีพวก อ่าประคำพวกอะไรอย่างงี้ เออเขาเรียกประคำหรือว่าเขาเรียกลูกกวาดวะ <laughs> เออนะฮะแล้วก็จะมีพวกขนมอีนะของเล่น อยากได้ปะพี่อยากได้ปะ นี่ชอบชอบของเล่นโต โตแบบโตขนาดนี้ยังจะเล่นของเล่นนะฮะ
มองตาไม่กระพริบเลยอ่ะ
มองตาแม่กระพริบเลย
ใช่
อยากได้ของเล่นเหรอ เอออยากได้ของเล่นนะฮะ ไม่เล่นมุกเลย อันนี้จะเป็นพวกร้านกระเป๋าพวกร้านอะไรอย่างงี้นะนี่ร้านเสื้อผ้าอยากได้ปะเสื้อผ้า ฮะอยากได้เสื้อผ้าปะ ทำไมไม่อยากได้อะนี่ร้านเสื้อผ้านะครับมันเป็นร้านเสื้อผ้าที่แบบว่า เนาะ เพียชอบกินนะอันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับทุกคน ตามจริงนะผมชอบเสื้อผ้ามือสองมากเลยนะเพราะว่า แบบว่าเวลาใส่แล้วมันแบบ มันใส่สบายนะราคาถูกด้วยมันชอบมาก ใครที่มาดูได้แกเอาเสื้อผ้ามาให้ได้นี่นะปลาหมึกทุกคน นี่นี่ไข่อะไข่ ยา นี่อันนี้อันนี้ อะไรนะสเต็กเฮ้ยบาร์บีคิวไม่ใช่สเต็กพูดผิด
วุ้นไซเล้งอ่ะ
อะไรนะ
วุ้นไซเล้งอ่ะ
อ๋อกินบ้าพี่อยากกินเหรอ
ที่ฉีดยา
นี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยลูกชิ้น
ลูกชิ้นยักษ์
อ่าลูกชิ้นยักษ์นะฮะดูไปเรื่อยครับผมก็มีกระเพาะปลา มีขนมปังขนมปังฮะ นี่ขนมปังอันนี้ขนมปัง นี่นะฮะ นี่ผมก็ พาดูทุกร้านเลยนะฮะอันนี้ก็อาหารทะเลนะฮะ นี่อันนี้ก็ นี่อันนี้เอ่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับผมแล้วก็มาเอ่อ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะฮะ นี่อันนี้ก็มีมาล่าเนาะ คือน่ากินทุกอย่างอ่ะทุกคนโอ้ยแต่ร้านแมลงอะเยอะดูดิเห็นนะ ร้านแมลงเยอะไป ดูนี่ร้านไข่ทอดเป็นไงครับ นี่ร้านลูกชิ้นโอ้โหเป็นไงผมบอกเลยนะถ้าใครดูเวลาสักประมาณ สี่ห้าทุ่มไหมนะคือจะหิวนะดู มีผัดไทยด้วยเหรอ เออว่าเจ๋ง เฮ้ยร้านก๋วยเตี๋ยวครับผมทุกคน ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะแล้วก็มีร้าน โอ้ยไข่ทอดเยอะครับทุกคน เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะเอาจริงอ่ะอุ้ยร้านนี้เอ้ยพระเอกน้องแบงค์ชอบกินอันนี้ครับ นี่พระเอกน้องแบงค์ชอบกินอันนี้ <laughs> นี่ เออเออแต่แบงค์แบงค์ไปไหนก็ไม่รู้เนาะ ไม่ได้ชวนมาไม่รู้มาทันหรือเปล่า นะฮะ ดูครับโอ้อันนี้ป๊อปคอร์นครับป๊อปคอร์นที่โรงหนังเลยนะ <laughs> โอเคครับเดินไปเรื่อยๆครับผมทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบว่า พวกบ้านๆหน่อยนะ นี่เกาลักครับทุกคนเกาลักน่ากิน เกาลัก โอเคฮะจะเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เราจะทุกซอกทุกซอยเลยนะฮะ จัดไปเดี๋ยวไปอีกซอยหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้ก็เดินจน เหงื่อแตกแล้วสวัสดีครับ นู่นในตรงไปอยู่ขวามือ ครับผม
นี่ไง
น้องเพียวหิวฮะ แล้วน้องเพียวกำลังพาไปร้านไหนวะร้านชื่อร้านอะไรนะ
ร้านทางหูลูกค่ะ
เอ่อร้านเขาเรียกว่า อะไรเคลือบน้ำตาลนะ อ่าสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะครับทุกคน อ่าถึงร้านนี้แล้วจัดไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา เอา เอา เอาอะไรเพียวจะกินอะไร อ่าได้ โอเคโอเค นี่ฮะน้องเพียวอันนี้กินประจำเลยวะ
ใช่ร้านประจำเลย
ร้านประจำเลยใช่ไหม
เพราะว่าร้านเขา
อ่า
ตามพรเทพด้วย
ตามลิเกพรเทพอ่า เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะเนี่ยกินสองรอบไปนะ ชอบปะ ชอบกินเอาล่วงอีก โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอดู น้องเพียวชอบกินมากอันนี้ก็คืออะไรนะ
อังหูลูก
เอาแบบว่าภาษาไทยดิ
สตรอเบอรี่เครื่องน้ำตาล
เออสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลง่ายกว่านะ โอเคครับจัดไป
บ้านนอกอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่มันนอกนี่เขาเรียกว่าใช่แล้วแบบนี้แหละ
ไม่เป็นแบบ เมกาบางนา
ไม่นี่เลยนะฮะก็ร้านนี้ก็จะมีแบบนี่นะครับผมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลแล้วก็จะมีสตรอเบอรี่เอ่อธรรมดานะ อ่าเอาไว้แบบ คือน่ากินนะทุกคนคือกระบวนการทำเขาอยู่ข้างในไง เนี่ยผมซูมให้ดูเลยเห็นปะ เห็นปะอุ้ยถ้าไม่เอ่อถ้าไม่เห็นต้องขอโทษด้วยนะฮะ เห็นว่าเขาทำแบบใหม่ๆเลยนะครับ น่ากินนะฮะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินทุกคน น่ากินไหม น่ากินน่ากินน่ากินมากน่ากินมากมาก นี่มาแล้วครับมาใหม่ๆเลย ชอบน้องเพียชอบ ชอบเลย
เหมือนเดิมนะสามร้อยห้าสิบ
โอเคฮะจัดไปได้เลย สามร้อยห้าสิบนะครับผม อ่า ร้านนี้คือลดให้เพียวประจำอยู่แล้ว อ่า จัดไป โอเค จัดไป ชอบจริงๆฮะน้องเพียว
พ่อค้าใจดีมาก
พ่อค้าใจดีด้วยนะฮะ
มารี
สามร้อยห้าสิบบาท
มาละยี่ห้าสามร้อยห้าสิบ
โอเคจัดไปฮะ ขอบคุณนะครับผมที่ เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะวันนี้ เหงื่อแตกเลยทุกคน เหงื่อแตกเลย โอเค จัดไป ไปกันต่อฮะทุกคน
ไปต่อ
เอาจริงอะเอาจริงนะครับทุกคนตอนนี้คือเหงื่อแตกมาก ร้อนมาก
อุ๊ยร้อนๆเลยอ่ะ
ร้อนดิ โคตรร้อนเลยทุกคนแบบร้อนแบบ ร้อนจัดอะ เดี๋ยว โคตรร้อนเลยทุกคน เฮ้ จัดไป จะไปดูหลายๆร้าน จัดไปทุกคน โอเคครับก็จะเป็นซอยสุดท้ายแล้วนะซอยเนี้ยหมดตรงนี้ก็หมดแล้วนะฮะอุ้ยแล้วหมึกนี้ก็น่ากินนะ นี่ผมพาทุกคนมาดูฮะเผื่อใครดูแล้วแบบมาอยากอยากมาเที่ยวงานนะ อ่าอุ้ยร้านนี้จะเป็นพวกร้านลำโพงร้านอะไรเงี้ยเนาะ อุ้ยร้านออมสินนี่นะออมสินนะใครอยากเก็บตังค์ต้องอันนี้เลยนะฮะกระปุกออมสิน นี่นะฮะ นี่ก็เป็นพวกร้านกะเพรานะฮะข้าวแล้วก็จะเป็นอ่าขนมเบื้องนะขนมเบื้องขนมถังแตก อ่าแล้วก็จะมีร้านที่เป็นร้านรองเท้าพี่ ร้านรองเท้านะฮะคนก็อาจจะเยอะๆหน่อยตอนนี้ อ่าคนจะเยอะๆหน่อยนะฮะ คนเยอะหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร้านกล้วยปิ้งนะฮะ กล้วยปิ้งก็น่าโดนนะทุกคนนะ อ่าแต่ผม ผมพาทุกคนมาเดินดู อุ้ยอันนี้ก็น่ากินฮะ นี่พาทุกคนมาเดินดู พาทุกคนมาเดินดูกัน พาฮะพาทุกคนมาหิวกันนะฮะ ผมรู้ว่าทุกคน อยู่บ้านกันเงียบเหงาโอ้ยโอ้ยแต่ร้านมะหมึกเยอะจริงนะร้านมะหมึกเยอะจริงเอ้ยอันนี้ร้านมะม่วง
เห็น
มะม่วงมะม่วง
มะม่วง
โอ้ยทุกคน อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือ ใหญ่ยาวอะ <laughs> อ่าอ่าแค่ใหญ่ยาวเฮ้ยร้านเสื้อผ้าเป็นไงน่ารักปะ เพี่ต้องใส่อย่างงี้เว้ยเฮ้ยแต่พี่อยากได้กระเป๋าอะ นี่นะฮะก็เยอะแยะมากมาย ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
ใคร
นี่
ใครเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงบอกด้วย
เออใครเห็นคลิปนี้ประมาณกี่โมงก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ หรือว่าใครดูจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย นี่มีเยอะแยะมากมายนะฮะ เฮ้ยร้อนมากทุกคน จัดไปฮะ
ตรงนู้นมีตลาดงานมัน
โอเคฮะ
ตกเสกเลย
จะบอกว่าตอนนี้คือร้อนมาก
ร้อนมาก
เดี๋ยวเราก็จะกลับลงลิเกกันแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อโซน โซนสินค้าโอท็อปจากชาวอ่างทอง แต่ก็ เราก็จะมาเดินดู แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกันเลย เดี๋ยวเราเอาไปโรยเกเลยไหมไปแต่งหน้าแล้ว ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว
กว่าแล้ว
โอเค ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน เออเดี๋ยวเราไปเดินจะเดินทุกๆงานเลย
ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
จ้า บ๊ายบายจ้า